อ่ะสวัสดียามบ่ายๆพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ คลิปนี้นี่เจอกันที่บุรีรัมย์นะพี่น้องเด้อคลิปนี้เจอกันที่บุรีรัมย์ มาจอบเบิง สาป่าพี่น้องเอ้ย มาจอบเบิงสาป่า อืมก็หลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็น้ำก็แห้งไปแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งแล้วนี่ ก็มาจอบเบิงสาป่ามาจอบเบิง นาเจ้าของนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่ามันเป็นจังไดแน่เนาะ มันเป็น ยังไงบ้าง กะ นี่พี่น้องปลามัน <coughs> ปลามันเริ่มเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ปลามันเริ่มเข้าแล้วเนี่ย บ่แม่นมันเริ่มเข้ามันเข้าแล้วแหละเพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วเนาะน้ำมันในนามันแห้งแล้ว น้ำในนามันแห้งแล้วแล้วทีนี้ก็ ไอ้มันอันนี้แล้วปลามันปลามันลงไปในนี้แล้ว เบิ่งพี่น้อง ดูนี่ อันนี้นี่น่าจะเป็นปลาหมอ ยุบยับยุบยับนี่พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ <coughs> ไอ้นี่แหละพี่น้องผมถึงบอกว่าคือ การการทำนาหรือว่าการเฮ็ดเกษตรนี่ คือมันมันเขาเรียกว่าคือถ้าเราทำนาถ้าเราเฮ็ดนาอย่างเดียวนี่ถามว่ามันมันเปอร์เซ็นต์การได้กำไรนี่มันมันมันเป็นแนวใด เออมันมันสิได้กำไรดีบ่ อืมคือ ถ้าเราจะไปหวังเออที่ถ้าเราสิไปหวังจากกำไรจากข้าวอย่างเดียวเนี่ย มันก็ มันก็ยากอยู่พี่น้องเออเพราะฉะนั้นน่ะผมถึงบอกว่านาใครที่ เป็นพื้นที่ที่ลุ่มพื้นที่ลุ่มพื้นที่น้ำผ่าน คืออย่างของผมนี่ คืออย่างของผมเนี่ยเป็นคือทุกทุกพื้นที่เนี่ยพี่น้องเออน้ำมันจะมารวมแถวนี้หมดเลยเพราะนั้นผมก็เลย ขุดบ่อพี่น้องขุดบ่อธรรมชาติดักปลา อันนี้นี่ ไอ้งบประมาณงบประมาณที่ผมขุดเนี่ย ไอ้เจ็ดพันห้าพี่น้องเจ็ดพันห้า อืมใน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 เนื้อที่ประมาณสัก ประมาณสักน่าจะประมาณสักหนึ่งงานพี่น้อง อืมขุดอันนี้ก็ไม่ถึงหนึ่งงานหรอกแต่เวลาคือรวมทั้งบ่อแล้วก็ขุดดินขึ้นไปถมตรงนั้นจุดเดียวแล้วก็ปลูกกระท่อมปลูกมะพร้าว ปลูกกล้วย มะพร้าวก็ปลูกได้ สี่ห้า ปีแล้วกัน บ่ทันได้เป็นลูกอยู่พี่น้องบ่ทันได้จับลูกอยู่เพิ่งจะแทงไอ้ ทลายออกมาอีกเห็นบ่แทงทลายช่อดอกออกมาอีก ก็ไม่รู้ว่าสิติดสิจับหรือเปล่าแล้วก็ปลูกไผ่ คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นรายได้เสริมด้วยพี่น้องเพราะว่า ถ้าเราจะทำนาอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันมัน กำไรมันมันมันสิหน่อยพี่น้องเขาเรียกว่าผลพลอยได้อะไรพี่น้องเออคือจั่งไอ้ ผมขุดสระปลาไว้นี่แหละ เออผมก็ลงทุนทีเดียวพี่น้องลงทุนทีเดียวนี่กินยาวๆพี่น้องกินยาวๆเลย เออโดยเฉพาะคืออย่างปีนี้ผมบอกเลยว่าปลานี่เยอะแน่นอนพี่น้องปลานี่หลายแน่นอน เออเนี่ยคือผมก็ได้เล่าให้พี่น้องฟังแล้วนะว่า ผมขุดปีแรกนะพี่น้องผมขุดปีแรก เออผมสูบสูบสระปลาเนี่ยขายได้ห้าพันนะพี่น้องเออดู เออปีแรกอะผมขายได้ห้าพันน่ะเออปีที่สองก็ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกันว่าว่าขายได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นน่ะคือการการการลงทุนขุดสระเออขุดสระ เจ็ดพันห้าผมว่าสองปีนี่ได้ได้ทุนคืนสองปีได้ทุนคืนแล้วหลังจากนั้นก็ได้กำไรยาวๆพี่น้องเพราะว่าเราก็ไม่ได้ลงทุนเพิ่มอีกมันอันนี้มันเป็นปลาธรรมชาติพี่น้องมันเป็นปลาธรรมชาติแต่ว่าเฮาต้องเที่ยวมาเบิ่งดูๆเด้อพี่น้องเด้อไม่งั้นเดี๋ยวหายไม่งั้นเดี๋ยวมีขโมยเนาะ เออแต่ก็คือว่าแหละคือบางพื้นที่ก็ขโมยเยอะบางพื้นที่ก็ไม่มีขโมย แต่ส่วนมากในพื้นที่ของแถวแถวที่ผมอยู่อันนี้ก็ ก็ไม่ค่อยมีพี่น้องถามว่ามันมีไหมขโมยก็มีคือกันพี่น้องแต่ก็บ่ค่อยมี เออเฮาก็เที่ยวมาเบิ่งเที่ยวมาจอบดูๆเอา ป้องกันไว้น่ะเนาะเออ ก็นี่แหละพี่น้องคือ ทำนาคือคือเขาเรียกว่า เป็นเกษตรที่ เกษตรรายได้เสริมพี่น้องเกษตรรายได้เสริมผมว่า คือการการเฮ็ดเกษตรนี่โดยเฉพาะการปลูกข้าวนะคืออย่างอันนี้มันเป็นนาของผมเนาะ ถามว่าผมจะผมจะปลูกข้าวทั้งหมดสุดเหมือนเขาแบบนี้เลย เออก็ได้ไหมปลูกข้าวทั้งหมดสุดก็ได้พี่น้องแต่ว่า คือถ้าเราขุดสระแล้วนี่ มันสิได้แนวกินพร้อมเด้พี่น้องเออมันจะได้กินด้วยนะเออสระนี้เนี่ย ไม่เคยแห้งพี่น้องเออบ่แห้ง เออไม่เคยแห้งเลยตลอดปีพี่น้องเออเพราะนั้นน่ะคือพอน้ำมันไม่เคยแห้งเนี่ย เออมันมันก็เลย เป็นผลดีเออเป็นผลดีกับไอ้การขุดสระเออเพราะว่าหัวใจของการขุดสระก็คือการเก็บกักน้ำพี่น้องเออการเก็บกักน้ำเออพอ เก็บกักน้ำได้เนี่ยเออเฮาสิปลูก กล้วยปลูกอิหยังก็แล้วแต่น่ะเราก็ใช้น้ำตัวนี้ดูดขึ้นไปรดแม่นบ่เพราะฉะนั้นน่ะมันมันจึงได้ประโยชน์เต็มที่พี่น้องเออแต่ถ้าพื้นที่ตรงไหนก็ตามที่ ไอ้ขุดสระแล้วเออพอช่วงหน้าแล้งปั๊บเนี่ยอันนั้นน้ำแห้งปั๊บเนี่ยอันนั้นน่ะผมว่า อาจจะได้ประโยชน์น้อยพี่น้องอาจจะได้ประโยชน์น้อย เออแต่ถามว่ามันมันได้ประโยชน์ไหมมันก็ได้ประโยชน์แต่ว่าอาจจะได้ไม่เต็มที่เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง การจะขุดสระเนี่ยมันมันต้องดูพื้นที่ด้วยเด้พี่น้องเอ้ยเออมันต้องเบิ่งพื้นที่ เลือกดูพื้นที่ดีๆเออดูความเหมาะสมมาแหละ ขุดในพื้นที่ที่ต่ำนะพี่น้องเออคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยคือให้มีน้ำขังตลอดปีเออมันสิดีพี่น้อง คือจั่งของผมนะผมว่าบริเวณนี้นี่คือเหมาะพี่น้องเหมาะเออน้ำนี่ขังตลอดปีเออแห้งเคยแห้งขอดสุดนี่ก็ประมาณหัวเข่าพี่น้องเออประมาณหัวเข่าเออแต่ว่าตั้งแต่ผมขุดมานี่ห้าหกเจ็ดปีนี่คือน้ำไม่เคยแห้งพี่น้องเออน้ำไม่เคยแห้งเลยเออเคยแห้งสุดก็คือถึงแค่หัวเข่าพี่น้องเออฮอดฮอดหัวเข่าโอ้ยปีนั้นนี่แบบปลานี่แบบหว่านแหไปนี่เอาบาทเดียวพี่น้องเออบาทเดียวติดขึ้นมาแบบโอ้ยเออกินบ่หวั่นบ่ไหวเนี่ยเออเพราะนั้นนี่ก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตพี่น้องอัปเดตเออสำหรับไอ้ไอ้นาของผมเองเออที่ที่ขุดสระนะเนาะเออที่ขุดสระก็ปีนี้ก็เบิ่งเอาพี่น้องปลานี่เบิ่งอันนี้ปลาธรรมชาติพี่น้องดิ้นยุบยับยุบยับนี่นี่น่าจะเป็นปลาหมอปลากระดีเออปลาค่อก็มีแน่นอนปลาค่อนี่หลายพี่น้องปลาค่อนี่หลายเออไม่ต้องพูดถึงเออว่าง่ายๆคือมีมีอาหารเอออยากกินปลาเออช่วงไอ้พี่น้องมาเออช่วงปีใหม่เออก็มาพาพี่น้องพาญาติมาเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้พี่น้องเออไอ้มาไอ้หว่านแหเออแล้วก็มานอนนาปลูกกระท่อมแบบนี้พี่น้องเออเห็นบ่นอนเปลนี่โอ้ยเหมาะขนาดพี่น้องเหมาะขนาดเลยนี่นี่บรรยากาศพี่น้องเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็มาไอ้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องบรรยากาศเออนาของผมเองเออเพื่อเป็นแนวทางอะไรพี่น้องเออสำหรับใครที่มีพื้นที่เออมีพื้นที่ที่เหมาะสมก็ก็ขุดสระพี่น้องขุดสระเออเพื่อเป็นรายได้เสริมเนี่ยพี่น้องเออสูบสระปลานี่ขายนี่ห้วยเอออย่างน้อยๆก็ต้องได้ สี่พัน ขึ้นนะผมว่าเออเพราะว่าปลาปลาช่อนนี่ก็กิโลละร้อยกิโลละร้อยยี่เนาะเออขี้เหร่ขี้เหร่ก็กิโลละแปดสิบบาทนะพี่น้องเออผมเคยสูบไปนี่ได้ได้โอ่งกว่าๆพี่น้องเออได้โอ่งหนึ่งนะโอ่งโอ่งมังกรนะพี่น้องเออพี่น้องคิดเบิ่งว่ามันสิได้จักโลเอาเออไปขายเนี่ยผมว่าผมว่าเป็นรายได้อีกอีกทางหนึ่งนะเออถึงแม้ว่าไม่ไม่ไม่สูบไม่สูบขายก็เอาไว้กินก็ได้พี่น้องเอาไว้กินเออจนนู่นแหละเออจนถึงหน้าแล้งนู่นแหละหน้าแล้งก็ได้กินได้กินปลาตลอดปีพี่น้องอืมแต่ว่าต้องล้อมรั้วล้อมคอกให้ดีๆพี่น้องเอออย่าให้วัวอย่าให้ควายมันลงพี่น้องเออถ้าถ้างัวควายลงบ่อนี่โอ้ยมันเหม็นพี่น้องมันเหม็นเออเพราะนั้นก็ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้องมาอัปเดตมาถ่ายแปลงนาของผมเองที่ผมประยุกต์ประยุกต์ไอ้ ขุดสระอืมคือว่าเนาะคือ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราปลูกข้าวในเนื้อที่หนึ่งงานเนี่ย เออมันขายบ่ได้ห้าพันดอกพี่น้องเออขายมันไม่ได้กำไรถึงห้าพันดอกเออเนื้อที่หนึ่งงานนะเออแต่ถ้าเราขุดสระขุดสระเออแล้ว ดักปลาธรรมชาติเนี่ยเออผมผมกล้าท้าเลย ห้าพันนี่ได้แน่นอนเลยห้าพันนี่ได้แน่นอนเอาปลาจากจากสระนี้ไปขายนะในเนื้อที่หนึ่งงานนะพี่น้องเพราะนั้นพี่น้องพิจารณาเบิ่งพี่น้องเออไม่ต้องเชื่อผมอ่ะลองพี่น้องลองเฮ็ดพิจารณาลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้พี่น้องเออลองทำดูก็ได้ เออแต่ทางนี้ทางนั้นคือต้องต้องพื้นที่ต้องต้องเหมาะสมเลยพี่น้องเออต้องเป็นพื้นที่น้ำผ่านเออถ้าพื้นที่ไหนที่มันเป็นไอ้หน้าโน่นหน้าโคกก็อันนั้นก็ไม่เหมาะพี่น้อง ขุดสระเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับนาลุ่มพี่น้องนาลุ่ม เออมันสิเหมาะเออปลามันสิหลายพี่น้องเออฮะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังเออเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ